สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่พาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทอง มองขาดทุกโอกาสการลงทุนครับ เรามาเริ่มจากตัว Market Update กันก่อนครับ ก็เมื่อวานนี้ครับก็ มีอยู่ สอง ตัวด้วยกันครับที่มีการ Take Profit หรือว่าเทขายทำกำไรครับ ตัวแรกก็คือตัวราคาทองคำครับ เมื่อวานนี้ก็มีการปรับย่อลงราวๆ ห้าจุดสามห้า จุด ปิดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นั่นเองครับ เช่นเดียวกับตัวดาวโจนส์ครับที่มีการขึ้นไปทำ new high ครับ เมื่อวานก็มีการ take profit หรือว่าเทขายทำกำไร ดาวโจนส์มีการปรับตัวย่อลงบริเวณ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์สี่ จุด มาปิดบริเวณ สี่หมื่น ขอโทษนะครับ สามหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเจ็ด จุดครับ ตรงกันข้ามครับ ข้ามมาฝั่งของตัวอัตราแลกเปลี่ยน หรือว่าค่าเงินบาทเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์กันบ้างครับ เมื่อวานนี้ก็มีการอ่อนตัวเพิ่มขึ้นครับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จุด ขึ้นมาปิดบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสองสอง จุดครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือตัว เอส พี ดี อาร์ เองก็ เมื่อวานนี้ครับ ขอโทษครับ เมื่อเช้านี้เลยครับ ก็ตัว เอส พี ดี อาร์ ก็มีการกลับเข้ามาซื้อทองคำครับอีก สอง ตัน ทำให้ปัจจุบันนี้ครับตัว เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำอยู่ราวๆ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ตันนั่นเอง สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็ต้องดูครับว่าน้ำหนักของ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยมีการกลับมาซื้อแล้ว ฉะนั้น ระยะต่อไปครับยังต้องดูต่อต่อเนื่องว่า เอส พี ดี อาร์ มีการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องหรือไม่ครับ ต่อไปครับก็ไปดูภาพรวมบ้างครับ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนใช่ไหมครับ ก็ราคาทองคำมีการ ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงครับ โดยทำนิวไฮบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก จุด แล้วก็เกิดจากบอนด์ยิลด์ที่ปรับตัวลงครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้ครับช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สามทุ่มบ้านเราครับ ตัวของ บอนด์ยิลด์ครับก็ได้กลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยทำให้ตัวดอลลาร์นั้น มีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยครับ เมื่อเปรียบ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาทองคำจึงทำให้ราคาทองคำย่อนั่นเองครับ ฉะนั้นต้องมาดูนะครับว่าแนวโน้มราคาทองคำนั้น การย่อลงครั้งนี้จะ มีสิทธิ์ที่จะไปต่อได้มากน้อยเพียงใดครับ ต่อไปครับก็ ล่าสุดครับ ตอนนี้ก็เป็นการแย่งชิงเป็นผู้นำเทคโนโลยีเบอร์หนึ่งของโลกครับ ระหว่าง สหรัฐกับจีน และล่าสุดครับไบเดนมีการจับมือกับซุงอ่ะครับ พัฒนาเทคโนโลยี หกจี นะครับ เพื่อจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอีกครั้งเกี่ยวกับเทคโนโลยีครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนครับ กับนายกรัฐมนตรี ของญี่ปุ่นนะครับ มีการร่วมลงทุนครับ เกี่ยวกับ เครือข่ายแบบไร้สายในยุค หกจี นั่นเองครับ โดยเม็ดเงินราวๆ สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์ครับ โดยแบ่งเป็นสหรัฐครับลงทุนที่ สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ และญี่ปุ่น ลงทุนที่ สองพัน ล้านดอลลาร์ ฉะนั้นต้องมาดูนะครับว่าการทำ Research and Development ครับ หรือว่า อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย จะทำให้ประเทศประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นตัวญี่ปุ่นแล้วก็ตัวของสหรัฐเองจะกลับขึ้นมาเป็นผู้นำเทคโนโลยีได้หรือไม่ครับซึ่งปัจจุบันก็หลายๆส่วนครับก็มีการพึ่งพาเทคโนโลยีจากจีน ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าหากโครงการนี้สำเร็จครับเป็นไปได้นะครับว่าสหรัฐจะกลับมายิ่งใหญ่ทางเทคโนโลยีอีกครั้งครับต่อไปครับผมจะมีการนำตัวโมเดลเศรษฐกิจของสหรัฐ และเศรษฐกิจของจีนครับที่หลังฟื้นโควิดแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ล่าสุดครับมีการคาดการณ์แล้วครับว่า ไตรมาสสองของสหรัฐเนี่ยครับ จี ดี พี ของสหรัฐไตรมาสสองเนี่ยจะโตราว สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่ามีนักเศรษฐศาสตร์ออกมาคาดการณ์นะครับว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาที่ไบเดนมีการอนุมัติหรือว่าลงนามครับแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ย ไหลเข้ามือสู่ประชาชนเรียบร้อยแล้วครับเกิดจากว่า ตัวเลขครับกำลังซื้อในภาคประชาชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นดีมานด์เพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็หากวัดกับตัวการใช้บัตรเครดิตเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นราวๆ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่า เศรษฐกิจของสหรัฐการการซื้อกลับมาแล้วครับแล้วคาดการคาดการณ์ใน จี ดี พี ในไตรมาสที่สองเนี่ยราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยประชากรที่ฉีด วัคซีน ครบทั้งสองโดสนะครับ มีมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตรงนี้ครับเป็นปัจจัยที่จะหนุนนะครับให้เศรษฐกิจของสหรัฐกลับมาเป็นค่อนข้างแบบตัว V ครับก็คือ V shape หมายความว่าพอลงปุ๊บแล้วก็ขึ้นทันที ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะมีการฟื้นตัวได้ตามคาดการณ์หรือไม่ครับที่ไตรมาสสอง จี ดี พี ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับข้ามมาศัตรูที่สำคัญตัวฉกาจของสหรัฐครับก็คือ จีนครับล่าสุดวันศุกร์ที่ผ่านมาจีนก็มีประกาศ ตัว จี ดี พี ครับไตรมาสแรก โตสูงสุดประวัติเป็นประวัติการณ์ครับที่ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าอะไรครับ ปัจจุบันนี้ครับ เศรษฐกิจของจีนนั้นกลับตัวได้อย่างค่อนข้างเร็วครับถึงแม้หากเทียบกับปีที่ผ่านมาครับมันต่ำมากๆแล้วก็ จีนครับมีเศรษฐกิจเป็นอันดับสองของโลกฉะนั้นต้องมาดูครับว่าการส่งออกที่แข็งแกร่ง แล้วก็การเร่งตัวของการผลิตในจีนเนี่ยจะส่งผลให้จีนนั้น ในไตรมาสที่สองนี้ครับจะสามารถโตได้เกิน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ฉะนั้นต้องมาดูครับแล้วก็มีนักเศรษฐศาสตร์ครับออกมาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นเนี่ยเกิดจากช่วงก่อนหน้าครับช่วงประมาณ กรกฎาคมถึงธันวาที่ผ่านมาครับจีนมีการอัดเม็ดเงินอย่างมากเพื่อให้เศรษฐกิจของจีนนั้นฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ทำให้หากในอนาคตเนี่ยครับ จีนเนี่ยจะใช้ระบบการเงินการคลังที่แบบสภาพเศรษฐกิจที่ปกติครับก็คือมีการปรับการกระตุ้นลดลงเนี่ย จะส่งผลกระทบต่อภาคอสังหาโดยตรงครับแต่ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าการที่จีนจะเดินต่อไปข้างหน้าโดยที่มีการ รัดกุมแผนเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นเนี่ยจะส่งผลยังไงต่อระบบเศรษฐกิจของจีนครับต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยครับว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ฟิวมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ
ครับมุมมองของทองคำนะฮะเมื่อวานก็ใช้ความพยายามอยู่นะครับนะให้ผ่านเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ไม่สามารถที่จะทะลุผ่านขึ้นไปได้นะฮะแล้วก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะครับนะในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเราเรายังมองว่าทองคำมันก็ยังไม่ได้เสียการทรงตัวนะครับนะจากดูจากแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นเนี่ยนะครับหากเราตีเส้น trend line ดูเนี่ยนะเราก็ยังเห็นว่าตำแหน่ง low เนี่ยมันยังยกระดับอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการขึ้นทดสอบอีกรอบหรือสองรอบก็ได้นะครับเพื่อที่จะไปทดสอบที่เส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันนะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันนั้นนะฮะเราก็มองว่าเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันก่อนนะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันนะฮะนะณปัจจุบันนี้นะฮะมันก็ยังอยู่ใกล้ๆแถวๆระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กว่าๆนะครับนะแล้วก็เมื่อวานก็โดนแรงขายออกมารอบหนึ่งนะครับนะในระยะหนึ่งหรือสองวันนี้นะฮะให้ให้ให้เราจับตาดูนะครับถ้ารอบนี้นะฮะหนึ่งหรือสองวันนี้นะครับถ้ามันขึ้นแล้วมันยังไม่ผ่านนะฮะสถานะที่มีกำไรก็อาจจะต้องไปปิดสถานะทำกำไรออกมาให้หมดนะครับก็คือพูดง่ายว่ามันอาจจะเกิดการย่อลงมาเพื่อสร้างฐานราคาใหม่ก็ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าขึ้นไปแล้วมันสามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้นะครับนะฮะเราก็จะเห็นระดับราคาทองคำเนี่ยมันจะมันก็จะขยับตัวขึ้นต่อไปนะครับนะดังนั้นในรูปแบบของทองคำในในช่วงระยะเวลานี้นะครับนะมันก็ยังอยู่ในกรอบ channel ที่เป็นขาขาขึ้นอยู่นะครับนะเพียงแต่ว่าการเข้าซื้อหรือขายเนี่ยนะครับมันจะต้องมีจุด stop loss ไว้นะครับถ้าจะเล่นฝั่งซื้อนะครับเราก็ควรจะมีจุด stop loss หากราคามันหลุดต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญลงไปนะครับถ้าหลุดต่ำกว่านี้นะครับสัญญาณของทองคำขาขึ้นนั้นมันก็เริ่มจะดูไม่ดีแล้วนะครับมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงแทนนะครับแต่หากว่าราคามันยังไม่หลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญลงไปนะครับการดีดตัวขึ้นหรือการ การจะไปทดสอบบริเวณ เส้นค่าเฉลี่ยร้อยวัน มันก็ยังมีอีกมีอีกหลายรอบนะครับนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ฝากนักลงทุนนะครับนะหลังจากการเราเราเห็นการเทขายเมื่อวันวานนี้นะฮะ มันก็อาจจะทำให้ขาขึ้นนั้นนะฮะมันอาจจะช้าลงไปนะฮะหรือเกิดการชะลอตัวลงไปคือพูดง่ายๆว่า มันอาจจะลงมา เพื่อสะสมกำลังแล้วก็ พยายามที่จะดีดตัวขึ้นต่อไปนะครับแต่ว่าการที่ขึ้นไปทดสอบที่เส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันเนี่ยนะครับหากมันทำคือถ้ามันไม่สามารถที่จะ ผ่านไปได้สักสองหรือสามครั้งเนี่ย นะครับ อันนั้นหมายความว่า แรง แรงซื้อมันมันก็จะเริ่มเริ่มถดถอยลงไปนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าทดสอบหลายๆรอบแล้วมันไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เนี่ย นะฮะ คนที่เล่นฝั่งซื้อเนี่ยนะครับนะก็จะเริ่ม เปลี่ยนมุมมองแล้วนะฮะก็จะเริ่มเปลี่ยนมุมมองนะดังนั้นเนี่ยก็เราก็คงจะต้องจับตาดูแถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดสิบห้า ถึงถึงแปดสิบแปดเหรียญเนี่ยนะฮะเราเราคงจะต้องจับตาดูสักระยะหนึ่งก่อนนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะ เราก็ยังมีกรอบการเล่นใน รายวันนะครับ นะเราก็จะหากรอบแนวรับกับแนวต้านในรายวันไว้ให้นะครับแล้วโดยกรอบแนวต้านของวันนี้นะครับก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด นะฮะถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็แนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบห้า เหรียญ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบการซื้อขาย ใน ในวันนี้นะครับนะ ก็อย่างที่บอกนะฮะควรจะมีจุด stop loss ไว้ด้วยนะครับถ้าหลุดต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญลงมานะครับ ฝั่งซื้อให้ทำการ stop loss ออกไปนะครับ นะเพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่านี้นะฮะมันก็จะเริ่มมองเป็นขาลงนะครับในกรณีถ้า ใครที่จะเล่นฝั่งขา short เนี่ยนะครับนะ ถ้าราคามันทะลุระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญลงไปแล้วขึ้นไปแล้วเนี่ย นะครับ ฝั่ง short นะครับฝั่งเล่น sell เนี่ยนะครับ ให้สลับหน้ามา เก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นนะครับคือคือ stop loss หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็สลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นแทนนะครับหรือเล่นในลักษณะที่เป็น follow buy ไปนะครับนะ ก็อันนี้ก็คือมุมมองนะฮะมุมมองของทองคำในช่วงนี้นะครับ จากปัจจัยเมื่อวานนี้นะฮะปัจจัยพื้นฐานนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของบอนด์ยิวนะครับเมื่อวานนี้บอนด์ยิวมันมีการดีดตัวขึ้นนะฮะก็เลยทำให้ สกุลเงินดอลลาร์นั้น แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่า มันก็เกิดแรงขายในฝั่งของทองคำด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยบอนด์ยิลด์กับทองคำเนี่ยนะครับในช่วงนี้นะ มักจะ วิ่งสวนทางกันนะครับนะถ้าบอนด์ยิลด์มันดีดตัวขึ้นทองคำก็จะ ขยับตัวลงนะครับนะซึ่งมันจะเป็นช่วงระยะเวลา ช่วง ปีนี้นะครับนะเพราะว่าปกติเนี่ยบอนด์บอนด์ยิลด์เนี่ย เราเราไม่ค่อยได้สังเกตกันเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าในปีนี้นะฮะนักลงทุนเนี่ยเริ่มโฟกัสในเรื่องของ bond yield นะครับนะเพราะว่าตัว bond yield เนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนในเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อได้ด้วยนะครับ นะดังนั้นเนี่ย สรุปแล้วนะฮะในวันนี้กรอบการลงทุนเนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญที่ให้ไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับนะในวันพรุ่งนี้นะครับเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำต่อไป นะครับ ก็ ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้องเก็งกำไรในกรอบ ลืมนิดนึงนะครับในเรื่องของ อ ทองคำที่เป็นเงินบาทนะครับเรามาดูทองคำที่เป็นเงินบาทกันนะครับแนวต้านทองคำที่เป็นเงินบาทนะฮะก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับในขณะที่แนวรับเนี่ยทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับนะก็ฝากนักทุนนะครับ ควรที่จะเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้คงจะต้องมาติดตามทิศทางและแนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปฝากคุณยรันทรให้ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับค่ำคืนนี้ครับก็ไม่ได้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ แต่ฉะนั้นสิ่งที่ผมเน้นย้ำก็คืออย่างที่อาจารย์ปุ้ยบอกครับคือ ตัว bond yield ครับหากนักลงทุนต้องมีการพิจารณาก่อนเข้าลงทุนทองคำก็คือ สังเกตครับว่าหากแนวโน้ม bond yield เนี่ยมีการปรับขึ้นนะครับก็ดอลลาร์ก็ ก็จะมีการแข็งค่าขึ้นส่งผลให้ราคาทองคำนั้นย่อตัวนั่นเองครับตรงข้ามครับหาก bond yield ครับปรับลงอย่างเช่นช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ bond yield มีการปรับลงใช่ไหมครับเลยทำให้ราคาทองคำนั้นดีดขึ้นมาทำ new high ในรอบสองเดือนฉะนั้นต้องมาดูครับว่าแนวโน้มครับในช่วงสัปดาห์นี้ตัว bond yield จะเป็นอย่างไรครับขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ